พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิด นักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำกวานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ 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 สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับกลับมาทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับโดยประมาณเราจะเจอกันตรงนี้แหละครับแล้วก็ ยังคงเช่นเดิมครับได้รับการสนับสนุนหลักโดย เอส ที วี News วัน แห่งนี้แหละครับแล้วก็สินค้าของ เอส ที วี ทั้งหมดรวมไปถึงสินค้าของ Hammer ด้วยนะครับก็สามารถติดต่อกันไปได้ใน Hammer Shop นะครับหรือว่าจะไปที่เพชรบุรีซอยเจ็ดอย่างที่ผมบอกครับมี Hammer Shop และร้านอาหารอยู่ที่นั่นนะครับอย่างไรแล้วก็เจอกันนะครับวันนี้เริ่มต้นมาก็ยังคงเช่นเดิมครับ เราเปิดหัวด้วยเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็วันนี้ผมอนุชามานั่งอยู่คนเดียวครับวันนี้คุณอารีก็ยังไม่ได้มานะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับก็ขอให้ ปฏิบัติศาสนกิจกันได้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้นะครับในช่วงที่สองนะครับมันก็จะเป็น ศิลปินนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆศิลปินมานั่งคุยกันตรงนี้แหละครับแล้วโดยเฉพาะคนนี้พี่น้องก็รู้จักกันอยู่แล้วครับคุณจ๊อบนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับคุณจ๊อบบรรจบหรือจ๊อบทูดูเนี่ยแหละครับว่าอัลบั้มใหม่เป็นอย่างไรและจะมีอะไรมาพูดคุยคุยกันนะครับแล้วก็โดยอนาคตใกล้ๆนี้นะครับเราทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งแฮมเมอร์และคุณจ๊อบก็จะมีอะไรออกมาซึ่งทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมต่อโลกใบนี้แหละครับจริงๆเราอยากจะทำเพลงเพื่อมวลมนุษยชาตินั่นเองละครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าการอนุรักษ์หรือว่าการที่เราจะทำอะไรสิ่งดีๆก็คงจะลำบากสักนิดนะครับในสังคมบ้านเราเพราะตราบใดถ้าเกิดว่าผู้นำหรือว่ารัฐบาลนักการเมืองยังไม่เห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ ยากครับคนที่ทำงานเรื่องเหล่านี้มันก็คงจะลำบากสักนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าทุกคนท้อมันก็จะแย่กันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคนเราทุกๆคนครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสามารถช่วยกันครับเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกแล้วครับง่ายๆก่อน อย่าทิ้งขยะให้มันมั่วๆนะครับแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเอาแค่ว่าเอาบ้านตัวเองให้ดีก่อนครับแล้วก็ค่อยขยายไปสู่ประเทศแล้วก็สู่โลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินั้นสำคัญมากครับ แล้วก็ยังคงเป็นเช่นเดิมครับอย่าลืมนะครับยังคงมีอยู่นะครับสำหรับศักดิ์ มเหศักดิ์และสยามินซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในพระราชดำริเลยนะครับแล้วก็องค์พระเทพนั้นเป็นผู้ดำเนินงานพวกนี้เป็นประธานนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนนั้นช่วยกันนะครับยังสามารถที่จะสั่งซื้อกันได้ครับที่ไปรษณีย์ไทยทุกๆสาขาทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อจะสักกันไว้ในแผ่นดินแล้วก็ให้มันมีจิตสำนึกปลูกกันไว้ในใจคนแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้กันไว้ครับเพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะครับ แล้วครับเริ่มต้นมาวันนี้ผมจะให้เวลาเยอะๆนะครับสำหรับที่จะต้อง ไปในเรื่องของการที่เราจะมีเวลาพูดคุยกับคุณจ๊อบเพราะนานๆก็จะขึ้นมาแล้วก็ได้มาออกรายการกันตรงนี้นะครับแล้วก็รายการนี้สบายๆครับยังคงเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้องก็คืออะไรก็ได้ง่ายๆแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องครับเราก็คงไม่มีว่าใครจะมากำหนดเรานะครับที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เอส ที วี เนี่ยก็คือไม่มีใครมากำหนดว่าเราอยากจะพูดอะไรเราอยากจะทำอะไรเป็นสิทธิของเรานะครับแล้วก็ทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าสิทธิและหน้าที่ของพวกเราทำอะไรเราเป็นศิลปินก็มีหน้าที่ที่จะให้ความรู้กับประชาชนผ่านทางแง่ของเสียงเพลงนะครับแล้วก็ให้ความสุขไปด้วยแล้วก็ให้สาระประโยชน์ไปด้วยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองเนี่ยนะครับเราจะให้เวลากันเยอะๆแล้วก็มานั่งคุยกันว่า ทั้งหมดนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับผลงานใหม่ของคุณจ๊อบแล้วก็อนาคตที่เราจะทำอะไรเพื่อสังคมกันนะครับสักครู่เรากลับมานะครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับ
หากพวกเรามาได้เวลาปลดปล่อย เวลาเรามีน้อยคอยคิดกันต่อไป เต้นรำให้สุขสันต์ลืมคืนวันอันโหดร้ายเติมพลังให้ร่างกายเตรียมหัวใจไว้รักเธอ Freedom สองสิ่งสิ่งสองสิ่งสิ่งสอง ไหนลอง มาร้องเพลงกัน สิ่งสองสองสิ่งสองสิ่งสิ่งชายหญิง มาเต้นรำกัน สองสิ่งสิ่งสองสิ่งสิ่งสอง ไหนลอง มาร้องเพลงกัน สิงสองสองสิงสองสิงสิง ชายหญิง มาเต้นรำกัน Freedom อย่างเดียวที่อยากเป็น คือนักดนตรี อย่างเดียวที่ฉันมี นั่นคือเสียงเพลงทุกคำคืนวัน กับกล่อมบรรเลง บทเพลงให้ชีวิต เรื่องของคนเดินทางร้องเพลงกล่อมโลกคลายโศกหายเศร้า ร้องเพลงกล่อมเจ้าคลายเหงาเววา วันใดก็มีทุกข์ฉันจะกล่อมทั้งน้ำตา วันใดก็เววาใครลาจะกล่อมให้ข้านอนอ่ะ นานานา นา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  นานานา นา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  นานานา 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 นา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  สองสิ่ง สิ่งสองสิ่งสิ่งสอง ไหนลอง มาร้องเพลงกัน สิ่งสองสองสิ่งสองสิ่งสิ่งชายหญิง มาเต้นรำกัน สองสิ่งสิ่งสองสิ่งสิ่งสอง ไหนลอง มาร้องเพลงกัน สิงสองสองสิงสองสิงสิงชายหญิง มาเต้นรำกัน Freedom.